ครับไปดูทางจังหวัดของยโสธรบ้างนะครับ
ครับ ครับเขาก็ได้นะครับครับจังหวัดยโสธรนะครับเขาก็ได้มีการขับเคลื่อน
ทาง ครับผม
Soft Power เช่นเดียวกันครับก็ในเรื่องของทางวัฒนธรรมครับได้มีการส่งเสริมศิลปะการแสดงพื้นบ้านครับ นายชันชัยสอนศรีวิชัยครับผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับเปิดโครงการส่งเสริมศิลปะการแสดงพื้นบ้านจังหวัดยโสธรครับประจำปีงบประมาณ 2568 ที่โรงแรม JP Emerald ยโสธรอำเภอเมืองยโสธรทางนี้ครับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้จัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนในการจัดกิจกรรมส่งเสริมศิลปะการแสดงพื้นบ้านของจังหวัดยโสธรและเพื่อประโยชน์ในการสืบสานรักษาและต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมให้เกิดการสร้างคุณค่านะครับทางวัฒนธรรมและมูลค่าทางเศรษฐกิจตลอดจนการขับเคลื่อน Soft Power ด้วยมิติทางวัฒนธรรม มุ่งสู่เศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืนให้กับสภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรซึ่งสภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรนะครับได้ร่วมกันกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรมทุกภาคส่วนได้จัดให้มีการจัดกิจกรรมนะครับการแสดงของศิลปะพื้นบ้านจังหวัดยโสธรและการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมการจัดนิทรรศการของโครงการโรงเรียนเครือข่ายวัฒนธรรมสร้างสุขนะครับปลอดภัยในสถานศึกษาและมอบโล่รางวัลขึ้นเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านจังหวัดยโสธร ให้คงอยู่สืบไปเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมให้เกิดการสร้างคุณค่าทางวัฒนธรรมและมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นครับ
ครับทางนี้เพื่อขับเคลื่อน Soft Power ด้วยมิติทางวัฒนธรรมมุ่งสู่เศรษฐกิจที่ยั่งยืน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้มีผลงานทางด้านวัฒนธรรมนะครับในพื้นที่จังหวัดยโสธรโอกาสนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้มอบโล่รางวัลพร้อมเกียรติบัตรในโครงการเชิดชูเกียรติภูมิปัญญาไทยคนดีศรีวัฒนธรรมยโสธรโครงการเครือข่ายวัฒนธรรมสร้างสุขปลอดภัยในสถานศึกษาและโครงการเยาวชนรักวรรณกรรมไทยลูกอีสานทั้งนี้นะครับเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจพร้อมกล่าวชื่นชมทุกภาคส่วนได้ร่วมขับเคลื่อน Soft Power ด้วยมิติทางวัฒนธรรมโดยเฉพาะศิลปะการแสดงพื้นบ้านของจังหวัดยโสธรให้คงอยู่สืบไปครับ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องของทาง Soft Power เนาะ
ใช่ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์เขามีหลายด้าน
หลายด้านไม่ว่าจะ
ใช่
ใน
เป็นการออกแบบในเรื่องของที่เข้าใกล้การแสดงนะครับเรื่องอาหารนี่
ครับ ครับ
ครับก็เป็นการขับเคลื่อนนั่นแหละนะครับให้
ครับ
Soft Power ของเราเนี่ยมีการรู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ครับ